สบายดีท่านผู้ชมพบกับบ่าวน้อยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้บ่าวน้อยจะพาท่านผู้ชมมากินข้าวปุ้น นี่นี่คือข้าวปุ้นข้าวปุ้นหม้อดินเนาะซึ่งเป็นข้าวปุ้นเจ้าเก่าเจ้าเดิม มีชื่อเสียงมาโดนนานแล้วเนาะแล้วก็มีหลายน้ำหลายรสชาติเอาเป็นว่าติดตามบ่าวน้อยเข้าไปข้างในเลยเนาะไป
อะยัง
ตัวล้านหนึ่งบางคนไล่ล้านต่อล้าน ล้านตัวล้านนี่ได้ถามคนอีตะเบียนมานี่
มีกะทิเพิ่มขาไก่
เจรัตอีเจรัตโลกันโลกันไม่ได้เรียกเสีย
เรามาตีนตีนไก่เดี๋ยวยักตีนหือเออ
รับเอาอ่ะสูตรมันเป็นเครื่องใน
น้ำเครื่องในตัวนี้เลยมีกะทิถ้วยหนึ่งเนาะเครื่องในหนึ่งมีกะทิเหนียวโคโบถั่วงอกเซโบรักเลยแดงมีหนึ่งเครื่องในของเครื่องในของเอ้ยเดซเนียโคโบ
ไม่ต้องไม่สองโมงห้าโมง
เออเลยกินเขาโรดมาดิที่กินไปทั้งโต
มีกะทิเยอะครบป่ะมีกะทิมันบอกปกตินะใช่มันอะไร
น้ำจีนน้ำมีกะทิเลยเฉลยเฉลยมีมีเจ้า เส้นมีใส่น้ำเอาขอบคุณน้ำอย่างน้อตัวนี้ฝากกะทิเจ้า มีมีเพิ่มขากลับบ้านเอามืออะไรแล้วเนาะอะไรเลยเพิ่มขา
คือกันวะ
คนกลับบ้านยังหนาตักแล้วเหรอเมนคือกันตัวนั้น
ขอบคุณสุดหนึ่ง
อันนี้ยาครบอ่ะเออน้ำอีกตัว
เรือน้ำปกติ
เอาปากกะทิคือกันเขาคือกันทั้งสอง
อันนี้น้ำตีนไก่
ไปไปตัวใดบ่คักกะตัดมันออกเนาะ
ปนหมูสิน้ำจิ้มกะหรี่ไก่นี่คือไงนี่เป็นต่อ
ขอบอันจับมีใช้ถ้วยมามีบนละ
จับมีมาด้วย
รถรถรถไฟตำกัน
อ้าว
ของไม่ได้เป็นน้ำ
โอ้มีเราอยู่
แม่นแม่นทำไม
ในห้านเฮาขายข้าวปุ้นหยังแน่นี่
มันจะมีน้ำจิ้นงัว หมูกะทิปลาป่น
อ๋อ
ปลากะทิมีกะทิตีนไก่เครื่องในหมูกะหรี่ไก่เจ้า
อ๋อ โอ้ โอ้มีหลายอย่างเนาะแล้วห้านเฮาเปิดจักโมงหาจักโมงนี่
แม่นแล้ว อ่าเวลาแปดโมงเช้าหาสี่โมงแลงเจ้า
แปดโมงเช้าหาสี่โมงแลงเปิดทุกมื้อบ่
โดอ่าจันทร์หาเสาร์ทุกๆวันอาทิตย์พักเจ้า
จันทร์หาเสาร์โอ้วันอาทิตย์แม่นพักเนาะโอ้ถือว่าลูกค้านี่หลายแม่นบ่แต่ละมื้อ
เจ้า แม่น
อ๋อโอเค
ขอบใจหลายๆ
อ้าว
ของไม่ได้เป็นน้ำ
ขอบอันจับมีใช้ถ้วยมามีบนละ
จับมีมาด้วย
แล้วก็ตีนตีนไก่เดี๋ยวจะตีนถือ